3 น้ำหอมผู้หญิงกลิ่นติดทน ฟุ้ง พุ่งจนผู้ชายต้องทักตัวแรกครับ Hibiscus Mahajad ของ Maison Crivelli ครับ ผมฉีดลองเมื่อคืนอาบน้ำไปหนึ่งรอบ มาถึงวันนี้ตอนเที่ยงมันยังอยู่ครับ กลิ่นของชา Hibiscus ใครเคยกินสตาร์บัคจะรู้จักบวกกับกลิ่นเหมือนซูกัสสีชมพูอ่ะโยนลงไปแล้วมีความกุหลาบนิดๆเหมาะกับลุคคุณหนู ผู้หญิงน่ารักไม่เกินสัก 35 ฉีดออกงานดีมาก มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครเหมาะที่สุดผมนึกถึงผู้หญิงที่เป็นเด็กอินเตอร์ที่ไปเที่ยวแบบ tic-tac-toe GOT อะไรเงี้ยหวานน่ารักแต่ก็ยังเซ็กซี่น่ากินครับกลิ่นที่ 2 ครับ Rouge Trafalgar ของ Christian Dior ฉลากสีดำเนี่ยคือน้ำหอมที่เข้มข้นที่สุดของ Dior ครับติดทนนานมากๆ กลิ่นของมันให้คุณนึกง่ายๆ เหมือนกับใครเคยกินน้ำเบอร์รี่ที่อีเกียวะคือเป็นน้ำที่แบบใส่เบอร์รี่เชอร์รี่สีแดงๆเข้าไปนะครับ แล้วมีความ sparkling ของกลิ่นนะเหมาะกับผู้หญิงที่ชอบน้ำหอมหวาน เวลาผมได้กลิ่นผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้จะรู้สึกว่าเราอยากเข้าไปกินเข้าไปเลียมากๆนะฮะใครอยากเป็นผู้หญิงน่ากินอะไรเงี้ยเด็ดมากๆครับกลิ่นสุดท้ายครับผมได้กลิ่นแล้วกระตุ้นสัญชาตญาณดิบผมมากที่สุดจริงๆ The Heart of Leo ของ Gucci ครับฉีดตอนแรกอ่ะคุณจะได้กลิ่นเหมือนลิปสติกที่อยู่บนปากของผู้หญิง เวลาคุณเข้าไปในโซนเครื่องสำอาง แล้วตอนปลายอ่ะมันมีความรู้สึกควันควัน smoke smoke นึกถึงผู้หญิง look ข้างนอกดูใสๆ luxury ดูแลตัวเองแต่งตัวดี ดูเรียบร้อย คุณหนูคุณหนูหน่อย แต่แบบลึกๆ แล้วมีความ dark มีกลิ่นควันกลิ่นบุหรี่ที่ตัวเธออะไรเงี้ยนะ ผมชอบมากๆ เพราะว่ามันมีความ twist อะ complex ลึกลับน่าค้นหาภายนอกดูใสๆแต่ภายในแบบแอบ dirty อะไรเงี้ยกลิ่นเนี้ยคือ the best.